ละพันในประกันแลกความคุ้มครองเกือบ ห้าแสน ให้กับลูกได้ตอนที่เราไม่อยู่ บอกได้เลยนะคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่อยากเพิ่มความคุ้มครองให้กับตัวเอง เวลาที่เราจากไปจะได้มีเงินให้กับลูกที่เรายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่เป็นความแบ่งเบาหรือว่าสร้างอนาคตให้เขาเวลาที่เราไม่อยู่แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้ แนะนำเลยสำหรับคุณแม่นะคะ นั่นก็คือประกันที่เรียกว่าขอสรุปสัญญาแป๊บหนึ่งนะ ประกันที่เรียกว่า Life Ready นะคะ เพศหญิงอายุ สามสิบ ปี ระยะเวลาคุ้มครอง หกสิบเก้า หรือว่าตอนที่เราอายุ เก้าสิบเก้า นะคะ ระยะเวลา เก้าสิบเก้า คือ เก้าสิบเก้า ปีไปเลยนะคะ อายุเรานะคะ ระยะระยะระยะเวลาชำระเบี้ยประกันนะคะ อยู่ที่ สิบแปด ปี จำนวนเงินเอาประกันนะคะ สี่แสนแปดหมื่นสามพันเก้าสิบหก บาท เบี้ยประกันสัญญาหลักอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูตารางมูลค่ากรมธรรม์กันดีกว่า นี่นะคะ สมมุติว่าปีกรมธรรม์ที่เราจ่ายนะคะ จะจ่ายทั้งหมด สิบแปด ปีนะคะ ปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน หรือว่าเดือนละ หนึ่งพัน บาทนั่นเอง ปีแรกนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำประกันไปแล้วเกิดตุยเย่เนาะ ถ้าเกิดสมมุติเราเกิดตุยเย่หรือว่าการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ปีแรกก็จ่ายได้เลยค่ะ สี่แปดสามศูนย์เก้าหก สัญญาจ่ายจบก็คือครบแล้วไม่ต้องจ่ายต่อ เด็กๆก็เอาเงินตรงนี้ไปใช้ชีวิตต่อใช้ไปเรียนต่อได้นะคะ ในกรณีที่มีคุณแม่นะคะ จ่ายค่าทงค่าเทอมอะไรเงี้ย เด็กๆก็สามารถที่จะมีเงินสำรองจ่ายได้นะคะ ในเรื่องของการเรียนถ้าเกิดสมมติเราไม่อยู่ แต่ในกรณีอยากให้อยู่ค่ะทุกคน แต่ในกรณีที่ เราอยู่ยาวยืดยาวไปเลยนะคะ เราก็จะสามารถที่จะเอาเงินตรงนี้ออกมาใช้ได้ นี่เราจ่ายมาถึงไอตอนที่ สิบแปด ปีแล้วเนอะ ทุนประกันที่เราจ่ายไปทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นั่นเอง ทีนี้เรามาดูจุดคุ้มทุน จุดคุ้มทุนก็จะอยู่ตรงนี้ สองสองสอง สองสองสี่ ซึ่งจุดคุ้มทุนก็จะอยู่ตอนที่เราอายุ ห้าสิบเจ็ด ถึงช่วงนั้นนะคะ เราเอาอาจจะใช้เงินก้อนนี้ให้ลูกก็ได้ หรือว่าเราอาจจะรอนะคะ เราอาจจะรอหรือไปสักระยะหนึ่งไงเก็บไว้เป็นเงินเกษียณก็ได้ช่วงนั้นนะคะ นี่ก็ถ้าเกิดสมมติเบิกใช้ตอนนี้ก็ได้นะคะ เพราะเป็นเวนเงินเวนคืนประกันยังไงก็ได้กำไรอยู่แล้ว เพราะเราส่งไปแค่ สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้เราก็จะได้เวนคืนมาตรงนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช้ยังไม่รีบก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้ มันก็จะมีเวนคืนที่เป็น เอ่อ กำไรขึ้นมาทุกปีทุกปี แต่อย่าลืมนะคะว่าตรงนี้ก็ยังมีเงินที่เรานะคะ ในกรณีที่เราอาจจะตายปีนี้อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้เงินตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เป็นเงินที่แบบว่าเวนคืนในกรณีที่เราเสียชีวิตนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณแม่สนใจนะคะ ก็สามารถทักทาย ต้อยได้นะคะ อยากได้ประกันอะไรอะไรเงี้ย สามารถที่จะทักทายได้ค่ะ